น้องไอเด็กสาวที่ไม่ได้ทำตามความฝันคือการได้เรียนหนังสือเพราะว่าเธอต้องช่วยแม่หาเงินใช้หนี้สิน
แม่ภูมิใจในตัวไอไหมแม่
ภูมิใจค่ะ
เขาเป็นเด็กดีมากไหม
เด็กดีจ้ะ ช่วยแม่ทุกอย่าง ตอนพี่ชายติดคุกแม่ก็เข้าเขาเรียกจิตเวชอะไรน่ะ แม่จะบ้า ไปอยู่โรงพยาบาล18 วัน ลูกติดคุก เฝ้าแม่ทุกวันพอเช้าก็ไปทำงาน แม่ก็นอนอยู่โรงพยาบาลคนเดียว พอเย็นไอก็กลับไปหาแม่ ถ้าใครจ้างร้องเพลงไอก็ไป แม่หนูไปหาเงินก็นะ ด่ามาให้แม่กินที่โรงพยาบาล ก็แม่อยู่เกือบเดือนอะที่โรงพยาบาลนั้นไม่ไหวแล้วอะ เพราะว่าเครียดกับลูกนี้ด้วย
ไอก็ต้องไปเฝ้าด้วย
ใช่ค่ะ
เฝ้า
ตอนนั้นแหละที่ออกจากโรงเรียนเลย
จ้ะออกจากโรงเรียนเลยไปเฝ้าแม่แล้วก็ กลางคืนเฝ้าแม่พอเช้าก็พี่ชายอีกคนที่ว่าแขนใจเล็กทั้งแขนอะก็วิ่งไปรับแล้วก็มาทำงานที่โรงเห็ดอะเจ้าของบ้านอะ
โอ้ โหเหนื่อยมากเลย แล้วก็ รับจ้างเขาในโรงพยาบาลด้วย
รับจ้างเขาลุ้นคนไข้
ข้างเตียงบ้างอะไรบ้างใช่ไหมลูกหนูทำไง
ค่ะ ก็สมมุติว่าลูกเขาเฝ้าไม่ได้อะค่ะหนูก็รับเฝ้าแทน
บอกเดี๋ยวหนูเฝ้าให้แล้วก็จ่ายค่าเฝ้าให้หนูกี่บาท
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็50 บาทถึง100ค่ะ
ตอนนั้นหนูเหนื่อยมากไหม
ก็ ถามว่าเหนื่อยไหมมันก็เหนื่อยอะค่ะแต่พอเห็นแม่แล้วหนูคิดว่า ความเหนื่อยหนูไม่เท่ากับแม่
ดูภูมิใจไหมที่เกิดเป็นลูกของผู้หญิงคนนี้ลำบากลำบาก
ภูมิใจค่ะ แม่รักลูกทุกคนเลยค่ะ ไม่เคยแบบไม่รักใครเลยแม่ห่วงทุกคนแบบถ้าสมมติว่าใครออกนอกบ้านเนี่ยก็จะถามแล้วให้โทรไปหาว่าเนี่ยไปอยู่ไหนทำอะไรอยู่ที่ไหนคือแม่ห่วงทุกคน
อยากจะบอกอะไรกับแม่ก่อนที่หนูจะร้องเพลงกับผู้หญิงคนนี้ที่หนูรัก มากที่สุดในโลกเชิญครับ
ก็อยากบอกแม่ว่าไม่ต้องร้องไห้แล้ว
จ้ะ
เดี๋ยวหนูจะสู้เอง
สู้ๆลูกสู้ๆนะ แม่ให้กำลังใจหมดหนี้จะได้เรียน
น้องไอจะสามารถหมดหนี้เพื่อกลับไปเรียนตามคำบอกที่แม่ให้ไว้ได้หรือไม่ซึ่งวันนี้เธอได้นำบทเพลงถนนค้นฝันมาขับร้องบนเวทีชีวิตแห่งนี้ครับ
เนิ่นนาน ที่เราเดินตามฝันจากบ้านมาไกล จากทุ่งนาเขียว ภูเขาสูงข้างทุ่งดอกไม้ มาสู่อยู่กลางแสงไฟเมืองไม่ยอมหลับ สัญญา ไม่ได้ดีขึ้นมาจะไม่ ยอมกลับ งานหนักเพียงไหน บอกหัวใจให้ยืนตั้งรับแม้ความจริงเฝ้าแต่นับคำว่าผิดหวัง ยืนบนถนนคนสู้เพื่อฝัน ลำพัง ฟางดังเศษฟางที่ถูกลมพัดมา ไกล จากเช้าจดเย็นต้องเป็นคนมีเจ้านายเลิกงานค่อยมีลมหายใจเป็นของตัวเอง เหงาจัง กับห้องมามีเพื่อนก็เพียงเสียงเพลงวันที่ปัญหา หอบภาระเข้ามาข่มเหงได้แต่บอกใจตัวเองไม่ให้ หยุดฝัน หนูก็อยากเห็นแม่สบายแบบคนอื่นเขาค่ะอยากให้แกอยู่กับหนูไปนานๆอยู่ในวันที่หนูมีงานดีๆทำ ในวันที่หนูมีบ้านเป็นของตัวเองแล้ว อยู่ให้หนูได้ตอบแทนคุณไปนานๆค่ะอยู่ เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูค่ะ
เป็นเด็กฉลาดมากนะลูกแล้วก็เป็นเด็กที่ดีมากด้วย แม่ภูมิใจแย่เลยนะ <laughs> เห็นลูกแบบนี้เนาะ เห็นหนูให้สัมภาษณ์แล้วโอ้ตายละ สงสารนะลูกเห็นน้ำตาของหนูเวลาที่หนูบอกว่าหนูเห็นเพื่อนๆเรียนจบทุกคนมีงานทำเห็นก็ยืนอยู่จุดนั้นแต่เรากลับกลายเป็นไม่ได้ไปยืนกับเพื่อน จริงๆพี่สุอยากบอกว่าสิ่งที่อายทำมันยิ่งใหญ่มากนะลูก หนูต้องเสียสละ ในขณะที่วิกฤตของครอบครัวกำลังเกิดมันเป็นการเสียสละที่ยิ่งใหญ่นะลูกเพราะเพื่อนๆที่เขาไปยืนจุดที่ทำงานกินเงินเดือน ถ้าเหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นกับบ้านเขาไม่รู้ว่าเขาจะเสียสละได้แบบอายหรือเปล่า
ค่ะ
เส้นชัยมันอยู่ที่เดิมลูก หนูเดินไป ถ้าหนูหยุดเดินเมื่อไหร่มันจะไม่ถึงแต่ถ้าหนูเดินช้าหน่อยหนูก็ถึงลูก
ค่ะ
สู้นะ
สู้ค่ะ
ส่วนเรื่องการร้องเพลงลูกอายร้องเพลงเก่งร้องเพลงดีเลยนะ แต่เพี้ยนนะลูก
คุณค่ะ ค่ะ
ไม่ตรงดนตรีทั้งเพลง มันอาจจะเป็นที่การฟังของเขา
การฟัง
หนูอาจจะต้องฟังเพลงใหม่ ต้องฟังให้เยอะทักษะอื่นถือว่าเป็นคนร้องเพลงเก่งร้องเป็น ฝึกต่อไปนะทุกคนให้กำลังใจหนูนะลูกนะเป็นคนดีด้วยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะโชคดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เชิญพี่เอครับ
พวกเราก็อวยชัยให้พรนะลูกนะไอนะ แล้วก็ให้หนูประสบความสำเร็จในชีวิตอย่างที่หนูตั้งใจเอาไว้นะลูก อย่างที่พี่สุพูดเอาไว้แหละครับ เป็นเรื่องจริงที่
ค่ะ
มองเห็นเพื่อนที่เขาประสบความสำเร็จในจุดนั้นเนี่ยเราไปไม่ถึง แต่จุดหนึ่งที่เพื่อน ก็มาไม่ถึงหนูและเพื่อนอีกหลายคนที่ทำไม่ได้อย่างหนู นั่นก็คือจุดของความกตัญญูและความเสียสละ มันยิ่งใหญ่จริงๆนะลูก หนูเป็นเด็กที่ดีมากเนี่ย เวลาที่เจอเด็กดีแบบนี้เขาไม่ได้ชมแต่แค่ตัวหนูนะลูก เขาชมไปถึงพ่อแม่ ชมไปถึงเทือกเขาเหล่ากอ และโดยเฉพาะเป็นผู้หญิงสู้นะลูกนะ
ค่ะ
พวกเราเป็นกำลังใจให้ เสียงดีมากๆ มีลูกเอื้อนลูก เพียงแต่ว่าในวันนี้เห็นด้วย เป็นเส้นบางๆเองลูก
ค่ะ
ขอบดนตรีมาอย่างเงี้ยแล้วหนูมาครึ่งเสียงแบบนี้มาตลอด ทั้งเพลงเลยขึ้นอยู่กับขึ้น เนิ่นนาน ยิ้มเนิ่นนาน
ค่ะ
นิดเดียวเองนะ
ค่ะ
ถ้าคนที่จับไม่ได้เนี่ยก็คือมันเป็นทั้งเพลงเลยลูก
ค่ะ
มันก็เลยล้ำขึ้นไปอย่างเงี้ยแล้วด้วยหางเสียงนะลูกพอแก้วเสียงเราไปอย่างเงี้ยมันจะดันให้หนูอยู่ที่ท้ายเสียงมันก็จะไปตามเสียงนั้นอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ
ซึ่งมันกลบกับเสียงดนตรีไป
ค่ะ
เพราะฉะนั้นไอต้องสังเกตแล้วก็ต้องฟังให้เยอะ
ค่ะค่ะ
นะลูกนะ ขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองครับ โชคดีครับ
ค่ะ
จบหน้าที่ของน้องไอเรียบร้อยนะครับขอเชิญพี่ดานะครับบนเวทีครับ พี่ดาจากสุพรรณบุรีนะครับนี่ที่กู้ธนาคารมาลงทุนขายอาหารตามสั่งและส่งลูกเรียน เป็นหนี้ 61,220 บาทนะครับอีกหนึ่งคนสู้ชีวิตน้องไอนะครับจากประจวบคีรีขันธ์หนี้ที่กู้ยืมคนรู้จักมาใช้หนี้ที่ดินให้พี่ชายและเป็นค่าเช่าบ้านนะครับเป็นหนี้ 40,000 บาท หนึ่งคนสู้ชีวิตนะครับที่จะได้เข้าไปหาไมค์หมดหนี้จะเป็นใครถ้าพร้อมแล้วผมจะขอ1คะแนนแรกจากพี่เอเชิญครับ
พี่ดาและน้องไอพวกเราขอเป็นกำลังใจให้นะครับ วันนี้คงต้องตัดสินด้วยเสียงเพลงถ้าใครที่พลาดโอกาสไม่ได้เข้าไปหาไมค์หมดหนี้ในวันนี้อย่าหมดกำลังใจนะขอเป็นกำลังใจให้และขอให้คุณพระคุ้มครอง ขออนุญาตเลือกครับ
1คะแนนแรกนะครับ คณะกรรมการนะครับจะมอบให้กับคนสู้ชีวิตคนไหนนะครับ น้องไอหรือพี่ดา
พี่ดาครับ
พี่ดาครับ1-0นะครับพี่ดานำอยู่1คะแนนคะแนนที่2นี้นะครับผมจะขอจากพี่สุนะครับถ้าพี่สุให้พี่ดาพี่ดาจะเป็นแชมป์คนใหม่ในไมค์หมดหนี้ส่วนน้องไอกลับบ้านนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเชิญครับ
ขอเป็นกำลังใจให้กับทั้งสองคนน้องอายลูก หนูเป็นเด็กดีมากนะลูกนะ ขอให้พลังแห่งความดีพลังแห่งความที่หนูเป็นเด็กกตัญญู ส่งให้ชีวิตของหนูได้เป็นอย่างที่หนูคาดหวังแล้วก็ฝันไว้ทุกอย่าง
ค่ะ
ส่วนดาก็เหมือนกันนะวันนี้มาทำหน้าที่อย่างเต็มที่แล้ว
ขอบคุณค่ะ
เราก็จะตัดสินกันด้วยเสียงเพลงกันจริงๆเลย ขอเลือกค่ะ
คนสู้ชีวิตคนไหนนะครับ จะได้รับโอกาส พี่ดารออีกเพียง1คะแนนเท่านั้น ลุ้นนะครับ
ดาค่ะ
พี่ดาครับ2-0นะครับพี่ดาได้เป็นแชมป์คนใหม่ในไมค์หมดหนี้ครับพี่ตั๊กครับ1คะแนนให้ใครครับ
เรื่องการร้องก็ต้องเป็นพี่ดาค่ะ
ให้พี่ดาเช่นเดียวกันครับ3-0คะแนนเป็นเอกฉันท์ อย่างที่คณะกรรมการว่านะครับวันนี้เสียงของน้องไอตั้งแต่พูดแล้วนะเขาก็เสียงเพราะออกอักขระชัดเจน
เสียงเพราะร้องเพลง
คณะกรรมการนะหันมองหน้ากันเลยบอกโอ้เสียดายเลยเนี่ยเขาถึงอยู่ที่ว่า แม้จังหวะชีวิตเหมือนที่ไอสัมผัสมันมา คือวันหนึ่งเราจะไปเดินตามฝันมันก็ยังไม่ถึงซะงั้น มันเจออุปสรรคมากมาย ไอผ่านมันมาได้อยู่แล้วไอผ่านมันต่อไปนะ
ค่ะ
สู้มันต่อไป
ค่ะ
มันสู้ได้อยู่แล้วเพราะไอเป็นคนแกร่ง
ค่ะ
และเก่งมาก
ค่ะ
ขอให้ทำตามความฝันและหมดหนี้ไวๆนะครับรับ 5,000 บาทกลับบ้านครับ
ความเสียสละของน้องไอช่างน่ายกย่องจริงๆครับ เพราะเธอต้องทิ้งความฝันที่จะเป็นครู เพื่อมาดูแลและหาเงินใช้หนี้ให้กับแม่ ความกตัญญูของน้องไอนั้น สักวันหนึ่ง เธอจะได้รับการตอบแทนอย่างแน่นอนครับ และต่อจากนี้ก็ถึงเวลาของแชมป์หนึ่งสมัยอย่างพี่ดา วันนี้โชคชะตาจะนำพาให้เธอได้เจอไมค์หมดหนี้หรือไม่
ตอนนี้นะครับพี่ดาแชมป์หนึ่งสมัยของเราจากสุพรรณบุรีนะครับเป็นหนี้อยู่ทั้งหมด 61,220 บาทมีไมค์อยู่ทั้งหมด7ตัว1ใน7ตัวนี้นะครับมีอยู่1ตัวที่เป็นไมค์หมดหนี้หาให้เจอถ้าเจอจะหมดหนี้ทันทีเมื่อหมดหนี้นะครับ M150 มอบทุนชีวิตให้เป็นแรงใจในการฮึดสู้ชีวิตอีก 50,000 บาทครับ มา พร้อมไหมพี่ดา ถ้าพร้อมแล้วหาให้เจอครับ เลือกดูได้เลยครับ1ถึง7นะครับ1ตัวที่เป็นไมค์หมดหนี้ หาให้เจอครับถ้าหาไมค์หมดหนี้เจอ จะหมดหนี้ 61,220 บาท และรับเพิ่มอีก 50,000 บาทจาก M150 จะปรึกษากับ สามีกับลูกไหม ถามได้เลยครับ
ค่ะ ไม่ถาม
ไม่ถาม เราเมื่อกี้มองอะไรกันจ๊ะ ฮะ
<chuckles> มอง
อ๋อมองลูกว่าลูก
ลูกว่าเขาให้
ให้เลือกเลขอะไร
อะไร จ้ะ
ลูกบอกมาแล้วอ้าวแล้วแต่พี่ดานะ พี่ดา เลือกใหม่หมายเลข
3
3เชื่อลูกใช่ไหม
เยี่ยมเยี่ยม
ลูกบอก 6อีกแล้ว
เยี่ยมลูกบอกเยี่ยม
อ๋อบอกเยี่ยมอ๋อนึกว่าเลือกลูกเปลี่ยนเป็น6อ๋อ3นะอ้าวโอเค ขอให้ไมค์หมายเลข3เป็นไมค์หมดหนี้ของคุณ เดินเลยครับ ถ้าผมบอกให้ร้องถึงร้องนะครับ ถ้าหมายเลข3เป็นไมค์หมดหนี้นะครับพี่ดาจะหมดหนี้ทันที 61,220 บาท และรับเพิ่มอีก 50,000 บาทจาก M150 111,220 บาท ขอให้พี่ดาโชคดีหมดหนี้ หมดหนี้หรือไม่หมดหนี้ ถ้าผมบอกให้ร้องถึงร้องนะครับ เตรียมตัว ร้องครับ เฮ้ยเฮ้ย มายังไม่หมดยังไม่หมดกลับมากลับมา โอ้ ไม่หมายเลข3ไม่ใช่ไมค์หมดหนี้นะครับหนี้ 61,220 บาทไม่หมดนะครับแต่ก็ลดหนี้ไป 10,000 เหลือ 51,220 บาทครับ เมื่อยังไม่หมดหนี้นะครับ M150 ยังไม่ได้แจกรอหมดหนี้ก่อนนะครับผมอ่ะไปดูกันนะครับว่าเป็นหมายเลขอะไรนะครับ
5
หมายเลขอะไรนะฮะ5
6 6
6
อุ้ย อุ้ย 7 7 4 3 กับ
หมายเลข
4
โอ้ใกล้กันนิดเดียว
ใกล้อ่ะ
มี4ในใจมั้งไหม
ไม่มี
ไม่มีเลย
มีห้า
มี5อยู่ในใจเอาสู้ต่อแล้วกันนะไม่เป็นไรนะพี่ดานะ แล้วก็ฝึกร้องเพลงมาร้องเพลงอีกหนึ่งเพลงนะเพราะว่าต้องร้องให้เต็มที่นะเพราะไม่รู้คนสู้ชีวิตอีกหนึ่งคนที่มาเขาจะร้องดีแค่ไหนนะครับคุณผู้ชมก็เช่นเดียวกันถ้ามีหนี้ฝึกร้องเพลงให้ดีแล้วมาในรายการนี้นะครับทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวทีชีวิตแห่งนี้จะต้อนรับคุณสำหรับคนเป็นหนี้เพราะนี่คือไมค์หมดหนี้สวัสดีครับ ได้ฉายาว่าอะไรบอกเข้าไป
ยายอ้อยหลานดก
ยายอ้อยหลานดก
หลานเยอะ แต่ทุกคนเป็นเด็กดี เพราะว่าเธอมีไม้กายสิทธิ์
เราต้องออกไปเก็บมันเขาจะไปเลยเขามีความสุขในการที่จะไปเก็บมันกัน
ไป จ้ะ
ป้าจะคอยสอนเขาว่า เราเกิดมาจนนะลูก เราไม่ลักกิน ขโมยกิน เรานะอดเหมือนเสือดีกว่าอิ่มอย่างหมา
ป้าน้ำอ้อยมีความสุขไหมที่ต้องเลี้ยงหลาน
จ้ะ มีความสุข มีความสุขจ้ะ
แล้วมีความทุกข์ไหมที่ต้องเลี้ยงถึง5คน
ไม่จ้ะเพราะว่าเขาเป็นหลานเราอะจ้ะ
ก็เลย
ถ้าเราไม่เลี้ยงใครจะเลี้ยงหลาน ก็ต้องเลี้ยงมีความสุข